กราบสวัสดีครับ บรรดาพ่อแม่พี่น้อง ผู้ผู้ผู้คนครับ เพราะว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับเนาะวันนี้ก็มาพะกับลุง Kasem sereesak เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ วันนี้ครับมาเลาะเอวกาด เหมือนเหมือนไหนมาเตือครับกาดนัดครับ ไปเขาเป็นมีอย่างขายของมูเนาะวันนี้วันนัดวันนัดกาดวันกาดนัดครับ เราลองไปพอด้วยกันปะ ไป ครับเขามาเลาะเอวกาดให้กันกันเนาะครับ วันนี้เป็นวัน วันพฤหัสครับ วันกาดนัด ก็คือว่าวันนี้จะมีคน มาจับจ่ายกันหลายอยู่ครับน้อง อ่ะก็เดินไปเรื่อยๆครับอันใดมีที่กินได้เขาก็ ซื้อไปครับ ในกาดเนาะครับ ก็มีของขายหลายอยู่ครับ ไม่ได้มาก อ่าไปจับจ่ายไปทั้งของกินครับนี่ครับ ของกินทั้งต้องทั้งไส้เลยครับ อันนี้เป็นพออย่างกันลองดู โอ้ไข่ อันนี้ไม่กล้าไข่เนาะ อันนี้ก็จิ้นลาบครับ นี่ก็ผลไม้หลักไม้ครับ อ่าอันนี้ก็ลองกองนะครับ โอ้ไปซื้อไปซื้อนะครับนักขนาด นี่ก็ป๋าครับ ป๋าย่างฟืนครับ โอ้ดู ของกินทั้งนั้นนะครับ มาทางนี้ก็ กับข้าวครับอันเดียวกันหมดนะครับ ของทะเลครับ เป็นปลาหมึกนะครับ กุ้งครับ ไก่ย่างปลาเผามีนด เนี่ยไส้กรอกครับ แต่งแต่ละอย่างแต่ละอันครับบ่ซ้ำแบบกันนะครับ นี่ก็แหนมครับ แหนม ที่ส้มนะครับเนาะอันเดียวกัน ปลาราดพริกปลาเผาครับ มีพริกจีด้วยด้วย สำเร็จให้เสร็จเรียบร้อย ครับวันนี้ก็วันนี้โคกของเรานะครับเนาะครับ
ไปกันได้ ไปกันได้ชวนไทยรักนะ อ่าโอเคพ่อใหญ่ ถ่ายรูปก็ได้นะฮัลโหล Good morning teacher หากวันว่าจันทร์แหลมเดือทูตกใจป่าเหนือเมื่อหน้าดอกไม้บานก็ทูตกใจ
ครับมาทางนี้ก็ร้านขายกับข้าวครับ โอ้หนักดู เอาเข้าทางพูดมาได้ครับเพราะว่า คนเรามีนักกันเนาะครับ คนได้ก็มาซื้อกับข้าวครับ หลายหม้อครับดู โอ้โหหลายหม้อแต่ นี่ก็ของทอด ไก่หลายอย่างครับดู ไอ้หก นี่หนอด้วย
เอาหนอ
โอ
ยี่สิบ้บาทค่ะ ถ่ายรูปเอาหนอ ถ่ายไปเลยบอกว่าคนเชิญชวนคนมาซื้อ
นี่เห็ดครับเห็ดลม เอาละครับ จบตัวอีกกันเนาะครับเนาะคลิปนี้นะ ขอขอบพระคุณครับที่ติดตามครับชมครับพอ ของช่องลุง kasem seresak ด้วยครับ จะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตาม เออลุงเกษมเทรนเนอร์ครับ เป็นกำลังใจเนาะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีอย่างนักอย่างหลายครับ เราแอบกาดคำเดียวครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ